สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
วันนี้อยู่กับผม GREEN Chaoum นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ หัวบ้านไม่ได้ลงคลิปเลย มัน
สวัสดีค่ะขนมปังปิ้งฮะ
<laughs> จะบอกว่าหายไปนานมากเลยนะครับ วันนี้มีการอัปเดตครั้งใหญ่ฮะ ของเกมเศรษฐี
เย้
ก็เป็นตัวละครที่ทุกๆคนเห็น ก็คือยอมลานั่นเอง
เด็กน้อยเด็กน้อยหอยสัง
มีรางวัลอะไรไม่รู้เนี่ย คอนเทนต์ใหม่เฮียเนี่ย แล้วก็ร้านค้าลึกลับครับ แล้วก็จีบ้านมั้ง แล้วก็บอส มาเดี๋ยวเรามาดู top tier ที่เขาบอกว่าโกงนะฮะ เนี่ยยอมลาฮะ
<laughs>
<laughs> ยอมลาฮะ
ยอมลาที่ทุกคนรอคอย
นี่ฮะ เมื่อตกแรงม้าของฉันเหรอ โอกาส 70% เรียกฝ่ายตรงข้ามภายในแถว ใน turn ของฉันเมื่อตกแรงม้าของฉันโอกาส 65 สร้างแรงม้าและเคลื่อนย้ายนะครับ ก็เหมือนรองเท้า drop อะไอรองเท้าไอ super dimension อะ แล้วก็ skill เมื่อสร้างอาคาร3หลัง 50% ย้ายไปยังตำแหน่งยืน
มีแลนในตัวนะทุกคน
ไม่แสดงผลบวก 15 จะบอกว่าเซิร์ฟเก่าเยอะกว่า 10% ใช่ไหมอ้วน
ใช่
เซิร์ฟเก่าเยอะกว่า เมื่อเริ่ม turn 70% มันควรเป็น 80 นะเนี่ย แม่เหล็กอะ
ใช่
แม่เหล็กควรเป็น
อย่างเจวออย่างคิมูนอย่างเงี้ยโอกาส
80
80%นะ อันนี้แค่ให้มาแค่70คือมันน้อยมากอะ
ใช่ น้อยจริงฮะ แต่นี่มันให้มาตรงนะ อะไรวะ เมื่อก่อสร้างพื้นที่ของฉัน หรือฝ่ายตรงข้ามมาตกโอกาส 70% ใช้เอฟเฟกต์บาลโลก
80
80 อะ มันให้มาตรงนะเซิร์ฟเก่าก็
อืม
80 โอ้โห อันนี้ก็ตัว อีโวนะฮะ
อันนี้ตัวเด็กน้อย
ไหนดูซิมีอะไรต่อ มีนี่ด้วยนะเนี่ย ใครเติมครบ15ก็เอาไปได้เลยเนี่ย 3,000 เนี่ย เอาละ ขอวาร์ปสักครู่นะครับ มาแล้วครับผม ผมขอย้ำไว้ตรงนี้เลยนะครับ ว่าผมแค่รีวิว ผมก็แค่อยากรู้ว่าการสุ่มเนี่ย มันจะได้หรือเปล่า ถ้า 10,000 ไอใบส้นตีนนี้ <laughs> ได้ไม่ถึง4ใบ หรืออันนี้ได้ไม่ถึง2ใบ <laughs> ก็ต้องหยุดทำนะฮะ จอดนี้ อ่ะ เราไปดูเปอร์เซ็นต์กันก่อน มา ดูเปอร์เซ็นต์กันก่อนนะครับ พี่ๆน้องๆ นี่นะฮะ A บวก 0.64
ไหน
อ่านว่าอะไรเนี่ย
เดี๋ยวแปลให้
อันนี้ฮะ A บวก
For the Scroll ไอตำราไง
ตำรา แล้วก็ A บวก อะไรเนี่ย 1.3 ที่เหลือก็น่าจะบานเบอร์ถ้าสุ่มอะ
ไหน ดูหน่อยเอ้ยไม่ใช่
ไปตรงไหนครับ นี่ไงก็ที่ออกยากๆอะ
อ๋ออันเนี้ยอันนี้ไออะไรวะ
ตำรา
ไอเสือ
ไอ้ตำราเสือ ก็คือเหมือนเจวอเหมือนเกต้านั่นแหละเหมือนไกอานั่นแหละการสุ่มเหมือนกัน เป็นอีเวนท์ที่เข้ามาใหม่ ลองวะเอ้ยเดี๋ยว
ถ้าได้ S ที่โชคดีเลยนะ
ผมมี โอ้มันจะไปได้ได้ไง เนี่ยมาเปิดของฟรีกัน
เปิดแพ็คฟรีกระจก
กระจกอ๋อ
<laughs> ชุด
น่าจะออกเยอะที่สุดแล้วอันเนี้ย เฮ้ยรางวัลอะไรวะน่ะ
ก็เธอปิดอันนี้ไงโดน super dimension ไง
อ๋อรางวัลโดนจ้ะเดี๋ยวผมค่อยมารับทีหลังแล้วกัน
โจะเจ๊โจะเจ๊โจะ
โป๊ะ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 โอ้โหเฮียเห็นภาพอย่างนี้แล้วรู้สึกใจสั่นขึ้นมาเลย
เอบวกไม่โผล่
รู้สึกใจสั่นขึ้นมาเลยฮะอ่ะเดี๋ยวลองสัก10,000นะ สัก10,000นี้มันจะไป
ชื่อขึ้นไหม no โจะเจ๊โจะโจะโจะ
ปึ๊บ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 โอ้โห
เอบวกไม่มา
เตรียมใจไปแล้วแหละว่ามันต้องใช้เยอะเหมือนเจวอเหมือนเกต้าแน่นอน อ่ะฮะ ไม่เห็นเฮียอะไรเลยครับจอดนี้
เงียบเหงา
<laughs> เอาเว้ย โอ้โหบานเบอร์
อืม
หมดไป1,000อะ ดูซิว่ามันจะมี A บวกอะไรออกให้ไหมเนี่ย ปึ๊บ โอ้โหเมียเห็นปะ เย็ดเข้ น่าหีมากเลย ช่วงนี้ผมเป็นหวัดนะครับเป็นหวัดกับแฟนผมเนี่ย เลยไม่ได้พูดเยอะอะไรมากเป็นหวัด
โจะเจ๊โจะเจ๊โจะ
โอ้โหไอ้เหี้ยกระจกบานเบอร์เลยอะ เปิดร้านขายกระจก
1,800 เอบวกยังไม่โผล่ใช่ไหม
2,000 แล้วฮะ
<laughs>
ยังไม่เห็น A บวกเลยอะ อย่างยาก เดี๋ยวสุ่มให้เหลือ 4,200 เอ้ย 4,400 โอ้โห ดูสิครับว่ามันจะให้อะไรผมบ้างครับใน10,000นี้ เพราะว่าผมย้ำเลยว่าผมจะไม่โถมเด็ดขาด ได้ไหม เมื่อกี้เห็นมันแหลกๆอะ โอ้โห แหลกให้ดีใจเล่นนะเนี่ย
แนวน้ำ
ปึ๊บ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 โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
มาแล้วมาแล้วตำรามาตำรา
อุ้ยตำรามาแล้ว
A บวกมาฮะช็อตนี้
อันนั้นแค่สะสมไม่ครบ5ใบแค่นั้นเองมาอีกแล้ว
อ้าวมาอีกแล้วได้ 2ขาดอีก3ใบ
ขาดอีก3
น่าจะออกเยอะสุดแล้วมั้งน่าจะโดนล็อกชุดเฮ้ยมาแล้ว
เอ้ยมาแล้วได้แล้วหนึ่งได้แล้วหนึ่ง
ได้แล้ว1ครับได้แล้ว1ครับหมดไป 3,000 กว่าแล้วจะ 4,000 แล้วครับพี่น้อง
ขาดอีก9นี่ทำไมชื่อไม่ขึ้นน่ะ
ไม่เห็นชื่อ อ๋อนี่คือเราต้องเสี่ยงดวงกดไปอย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวมันจะขึ้นมาเองอ่ะมันเป็นวัตถุดิบนะอันนั้นอ่ะ
เออวัตถุดิบนั้นอะ 4,000 ก็ได้มาใบหนึ่ง
อันนี้ทั้งหมดเป็น4,000แล้วใช่ไหม
ใช่ฮะ 4,000 แล้วแต่ชื่อคนอื่นขึ้นนะ
อืม
เดี๋ยวไป 6,000 ครับ
หรือว่าต้องได้เอสวะ
น่าจะผมว่าน่าจะ ฮะยังไม่เห็นนะครับพี่น้อง เปิบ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 
แปลกจังชื่อเธอไม่ขึ้น
จริง
แต่เมื่อกี้ไอเสือมันออกแล้วใบหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับเสือออกใบเดียว
ขาดอีก9อะไรเข้าตาวะ
นี่ไง แมลงครับแมลงแมลงโอ้ยเย้ย เห็นแล้วใจสั่นเลย
ไม่มีชื่อแล้วจะรู้ไหมเนี่ย
<laughs> นั่นน่ะดิ เหมือนเราต้องลุ้นเลยอ่ะ เหมือนต้องสุ่มลุ้นอ่ะ โอ้โห
เสือเท่าไหร่นะจ๊ะ 1.3 ใช่ไหม
ใช่เอ้ย1.3ครับใช่เสือ 1.3 ยังไม่ได้นะครับ เปิบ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 ไอ้เหี้ย เจ็บหนักแน่เลยว่ะ
แปลกจัง
ผมว่าผมเจ็บหนักแน่ถ้าสุ่มอะ ยังไม่ได้นะครับ เปิบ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 โอ้โหเหี้ยชุดโคตรเยอะ ชุดกระจกอะ โอ้โห เดี๋ยวสุ่มให้เหลือ 4,000 ฟรี แล้วเราจะให้ดูสภาพของ 10,000 บอกแล้วนะมันต้องให้มามาแล้วครับมาแล้วมาแล้วขาดอีก2
ขาด2แต่เสือยังไม่โผล่
10,000ผมเห็นเสือใบเดียวอ่ะ เนี่ยใกล้จะหมื่นแล้วเนี่ยอีกนิดนึงเนี่ย ผมเห็นเสือแค่ใบเดียวอ่ะ เปิดร้านขายกระจก เห็นไหมร้านขายกระจกเห็นไหม ร้านขายกระจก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  เดี๋ยวลองสัก10,000แล้วเรามาดูสภาพของ10,000ว่ามันจะให้อะไรผมนะครับ เก็บเพชรมาตั้งนาน
เฮ้ยเธอยังไม่ได้เปิดแพ็กฟรีเลยนะ
ใช่ยังไม่ได้เปิดแพ็คฟรีเลยครับ แหลกแบบนี้นึกว่าจะได้เวน
เข้าสู่ 5,000 เพชรแล้ว
ไม่ใช่ 5,000 นะ จะ
ก็
9,000 แล้วครับ
จะ 9,000แล้ว เฮ้ยมาแล้วเสือ
เสือมาสองเสือมาสอง
ขาด 8ทำไมชื่อไม่ขึ้นน่ะ
ไม่เห็นชื่อ ฮะไปต่อฮะ
แล้วใบอะไรออกยากมันก็มีแต่เสืออ่ะมาอีกแล้ว
อ้าวเสือมาอีกหนึ่งว่ะโอ้โห
ขาด 7
ขาด7เหรอ
เอ้าแล้วทำไมชื่อมันไม่ขึ้น
นั่นน่ะดิ โหก็ไม่รู้เหมือนกัน
เว้นนี่แปลกๆนะ ปกติถ้าได้วัตถุดิบออกยากๆมันต้องขึ้นว่าชื่อนี้ได้วัตถุดิบสิ
ใช่แต่มันไม่ขึ้นไงมันไม่ขึ้นให้คนอื่นอะ
ภาษาอินโดมันขึ้นใช่ไหม
มันขึ้นครับแต่มันขึ้นให้คนอื่น เอาละฮะ10,000แล้วฮะใกล้จะหมื่นแล้วช็อตนี้เอ้ยเนี่ยครับหมื่นแล้วหมื่นแล้วอันนี้10,000แล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไอ้แฟด
10,000เพชรผ่านไป
10,000เพชร เราจะมาดูสภาพของ10,000เพชรกันนะฮะ
เปิดทีเดียวไหมหรือว่า
ทีเดียวเลยเหรอ เอางั้นเลยเหรอ เอาละฮะเปิดทีเดียวแม่งเลยฮะขี้เกียจเปิด
เฮ้ย แต่10,000ได้เอเสือ3ใบ
ก็พอได้อยู่นะ
ก็เรียกก็ได้อยู่นะตำนะก็เอคัมภีร์อีก3ขาด 2
ใช่ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าผมจะปิดยอมลาเท่าไหร่ โอ้ยเก็บนานอ่ะ จริงไหมเมียสมไป10,000อ่ะ จะบอกว่าเพชรนี่มันไม่ได้ได้มันง่ายๆนะเว้ย GM
เธอไม่ได้ทำเว้นมา2เว้นใช่ไหม
แสด อุ้ยหลายอีเวนต์แล้วครับประมาณ4อีเวนต์5อีเวนต์แล้วทำล่าสุดเดือนที่แล้วอะครับที่เป็นจี้เอ้ยอีเวนต์จี้ที่เพิ่งผ่านมานี่ อีเวนต์จี้อะ แต่ไม่ได้อัดคลิปไว้ไง
ที่หนูเพิ่งลงคลิปไปนะ
ใช่แต่ผมไม่ได้อัดคลิปเอาไว้
30กว่าใบเลยนะฮะ
น่าจะ40มั้ง10,000อะ จำไม่ได้50มั้งผมก็ไม่รู้อะ
50ใบ
10,000น่าจะ50ใบมั้ง โอ้โหเก็บรัวๆฮะเธอดู
1 8 49 50
50จริงๆด้วย
50 จริงๆได้อะไรบ้าง
ดูนะโอ
ดูก่อนเผื่อมีเสือหลุดมาหรือคัมภีร์
้
มีไหม
โห
โอ้โห
โอ้โห
โอ
โอ้โห
้
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ย จริงดิ
เธอก็เห็นอยู่ เรามาดูนะ3ใบ อันนี้3อย่างละ3
จะลุยต่อไหม
เอาไงดี อ่ะลองอีกสัก5,000
เอา
ลองดูลอง5,000กดเลยไหมหรือจะให้ยังไงสุ่มแบบไหนดี
กดเลย
กดเลยอ่ะ จัดไปอย่าให้เสียโอ้โห เพชรเยอะเว้ยโอ้โหเยอะ ศาสตร์
หนูว่าไอ้ตำราเธออาจจะครบก่อนนะ
ใช่ตำราจะครบก่อน ไม่เห็นเลยนะ
<laughs> กระจกนี่ขายดีจังเลย
ไอ้เหี้ยไม่เห็นอะไรจริงๆนะเนี่ย สัตว์ โอ้โห แม่เย็ด โอ้โหแม่เย็ดมาก
บูม
โอ้โหแม่เย็ดจัด
กระจกขายดีจริงๆ
กระจกกับเสื้อเนี่ย กระจกกับเสื้อ เย็ดเข้ สุ่มไทยแม่งเลยโอ้โห อ้าวมาอีกหนึ่งว่ะ
ขาด6ครับขาด6ทำไมชื่อมันไม่ขึ้นน่ะ
นั่นน่ะดิผมก็ยังไม่เห็นชื่อเลย
แปลกว่ะ
อ๋อก็ไปรัวๆดิช็อตเนี่ยคลิปจะได้ไม่ยาว
หนูก็ไม่เห็นเหมือนกันนะ
ใช่ฮะ
ตั้งแต่อัพมาหนูก็ไม่เห็นเหมือนกัน
จะ15,000แล้ว
ขาด6
อ่ะฮะ
เฮ้ยตำรากูหายไปไหน
น่าจะโดนล็อกตำรา
เนี่ยของคนอื่นมันชื่อมันขึ้นอ่ะหรือว่าต้องเป็น S
เดี๋ยวนะ ลองกดรับมาดู
หนูว่าต้องเป็น S แน่ๆ เมื่อกี้พี่ไม่เห็นชื่อขึ้น
เห็นครับเห็นฮะ
หรือว่ามันต้องแลกจากในอีเวนต์ให้เป็น S อ่ะหนูว่าชื่อขึ้น
แต่ละคนนี่คือปิดหนักเลยอะ
หนักหนัก เป็น K อ่ะ
20มั้งสุ่มไป5,000หนึ่งอะ จริงๆด้วย20
ได้อะไรบ้าง
เอ้าไม่ใช่เว้ย
3 24 25
25ครับ
โอ้โหกระจกขายดีมาก
โอ้โห ไอ้เหี้ยของฟรีคือไม่ได้อะไรเลยอะ ดูดิ เน่าอะ
ไหนเราขอดูนี่หน่อย ขาด6 ใช่ไหม
เน่าอะ ใช่ฮะ
ขาด6กับเพชรอีก 40K เอ้ยหนูว่าได้อยู่
3กับ5อันนี้เหลือ3อันนั้นเหลือ
6
4หมดไปแล้ว15,000นะครับ15,000ได้มาเท่านี้อ่ะเดี๋ยวผมลองอีกลองสัก9,000ไป ไม่เสียดายเว้ยหาใหม่ได้เว้ยโอ้โหไอ้เหี้ย <laughs> คลิปจะได้ไม่ยาว <laughs> อื้อ
กระจกขายดีจริง
อื้อ เจ็บหนักแน่เลยไอ้เหี้ย อ้าวมาอีกหนึ่งนะไอ้สัตว์
อ่าขาด 5
มาอีกหนึ่งครับเย็ดแค่
ตำรากูไม่โผล่มาเลยนะเนี่ย
ตั้งแต่สุ่มมาไม่เห็นเนี่ย โอ้โห
ออกมาแค่3ใบ
โอ้โห ไอ้พวกที่แม่งดวงดีๆนี่มึงทำอ้าวมาอีกหนึ่งฮะ
ขาด1
ขาดอีกหนึ่ง โดนล็อกหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้หมดไปแล้ว10,000ตอนนี้เหลือ36,000ใช่ไหม40,000ใกล้จะ20,000แล้วประมาณ 18,000
อืมก็จะ 20,000
ประมาณ18,000 18,000นะเนี่ยนี่คือสภาพของ18,000นะเนี่ย
18,000
โอเคฮะ นี่คือสภาพของ18,000อ้าวครบแล้วครับ
อืมตำราครบแล้วเธอเหลือแต่ต้องหาเสืออะ
20,000ละ
ตำราครบตั้งแต่18,000
19,000ละ ยังไม่เห็นนะครับพี่น้องไอ้เหี้ย ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยครับไอ้สัตว์ จริงจังด้วยดูดิ
20,000ผ่านไปยังไงดีพี่
20,000นะ20,000เลยนะ
แต่ตำราครบแล้วนะ
20,000เลยนะ
เสือครึ่งต่อครึ่งเลยนะพี่หมี
ครึ่งต่อครึ่งอ่ะ10,000 20,000กะว่าจะลองสุ่มดูเล่นๆนะไอ้เหี้ยปาไปแล้ว20,000 <laughs> จะปิดเลยปะล่ะ
เสือขาดห้าใช่ไหม
เสือขาดอีก5ไม่รู้จะโดนล็อกปะเนี่ย อ่ะนะฮะ น่าจะ
ได้อะไรบ้าง
เสือ
เสือมาแล้ว
มาเสือมาเสือมาเหี้ย
ขาดสี่ ใช่ไหม
ขาดเสียไอ้เหี้ย20,000เอ้ยแต่ได้อยู่นะ20,000 ได้แบบนี้ถือว่าดีนะ
ดีนะมันใช้แค่อันเดียวอ่ะ
ใช่ ดีนะที่มันให้ใช้แค่อันเดียวเหี้ย ขาดอีก6
ลองดูไหมหนูว่า30,000หนูรับประกันเลย30,000น่าจะ32,000
แน่ใจ
ถ้าให้หนูทาย
เหี้ยไม่เห็นเลยเหี้ย <laughs> ไม่ใช่แล้ว
พี่ว่ามันจะให้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ ไม่น่าให้แล้วมั้ง
ขาดอีกสี่ใบเอง หนูว่ามันคงไม่ให้พี่ปิดเป็น สี่ห้าหมื่นหรอก
ใช่
พี่บีบอกเจวอกูก็ปิดมาแล้ว40,000 เพชรหมดอีก
เออเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย
ขาดสามใบขาดสามใบ
เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยโอ
ดีแล้วอย่า
้ เอ้ยเอาอีกแล้วไอ้เหี้ยเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย
ขาดสองใบ
เอ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเหี้ยเอามาให้กูเล่นๆหน่อยไปได้ไงวะโอ้โหไอ้เหี้ยเท่
พี่บอกยังไม่ได้เปิดแพ็กฟรี
แพ็กฟรียังไม่ได้เปิดนะ ปึ๊บโอ้โหไอ้เหี้ยกูขออีก2ใบได้ป่าวะ GM ไอ้สัตว์ ขอหน่อยแด้อยากได้ จะได้เอามารีวิวไอ้เหี้ย โอ้โห เจ็บหนักนะเนี่ยไอ้สัตว์ มีอยู่54,000ตอนแรก ไปต่อไปต่อ โอ้โห
กระจกล้วน
7K
กระจกหกด้านไหมล่ะเธอ
6ด้านเลย5ด้าน5นี้5ด้าน อ่ะไปเปิดของฟรีกัน
เท่าไหร่แล้ว24,000ใช่ไหม
น่าจะ ประมาณ 24,000 ครับ
เธอเหลืออยู่ 30,000 30,060
ใช่
24,000
24,000 24,000อ่ะเปิดของฟรีครับเปิดของฟร
เอ้ยได้เสือติดกันเลย
ี
<laughs> เหลือสองใบ
หลังจากนี้ก็น่าจะโดนล็อกแล้วแหละ
เลยลองดูเจไม่ใจร้ายกับเอฟหรอก
A บวกให้ A บวกให้มา5ใบเอ้ยไม่ใช่ A บวกที่เป็นเสือตำราเสือ ทีละ50ทีละ5,000นะโอ้ยโอ้ยแค่โอ้ยไอ้ตรงไอ้ โอ้ยเฮ้ย เอ้ยเป็นไงล่ะครับโอ้เป็นไงล่ะครับโอ้เป็นไงล่ะครับโอ
24,000 ไปแล้วเย้ แคปแคปแคปพี่วิทย์แคป
้ เกินใจหรือเปล่าโอ้เกินใจหรือเปล่าครับเป็นไงครับสุ่มอย่างรวดเร็วครับเป็นไง 20,000 นี่24,000เอ้ยแต่เจ็บไม่เยอะนะ
เฮ้ยมันให้ตำราพี่มาอีกค่ะ
ให้ตำรามาเกินด้วยโอ้ขอบคุณครับ GM เหี้ยมีเพชรให้เก็บเหลือด้วยโอ้ ชอบเลย
เย้ครบแล้วเย้
เอาละฮะ เป็นไงครับสุดยอดไหมฮะ มาครับเดี๋ยวเราจะวาร์ปไปเปลี่ยนภาษาไทยนะครับ มาแล้วครับผมวาร์ปมาเป็นไทยฮะ ไงฮะ
ออกดีอ่ะ
เสียจื้อโหเรียกเป็นหัวเสืออยู่ตลอดเวลาเลย
แล้วก็มันเป็นเสือ
ก็หน้ามันเหมือนเสือเรามาแลกกันเลยครับมีอยู่ตัวเดียวในอีเวนต์นี้
หนึ่ง สอง สาม
3
สี่
4
ห้า
5 เอ้
เย้
ย เอาแล้วครับพี่น้องปิดแล้วว่า 24,000 มันเกินไปปะเนี่ย
บังเอิญจัง
ไงคลิปวิดีโอสั้นด้วยเป็นไงอย่างตึงอ่ะอ้าวขึ้นชื่อขึ้นเฉย
อืม
อ๋อที่ผมสุ่มได้รัวๆตอนเมื่อกี้นี่หว่า อ่ะ ได้เวลา
แรก
เอ้ยโอ้ยเหี้ยดูวัตถุดิบผมดิโอ้โห ขึ้นเอาขึ้นเอาเลย
ต้องรอให้ชื่อเธอขึ้นก่อนว่าเธอได้อีโวยอมลา
ต้องรอก่อนเอาละครับผมปิดมาเรียบร้อยนะครับดูครับชื่อผมขึ้นรัวๆฮะ คนในเซิร์ฟรำคาญแน่นอน จังหวะนี้ เกินไป
โอ้โห200ใบ นี่นี่อันนี้หนักกว่าอีกเท่าไหร่300ใบ
กระจกแบบเปิดร้านขายกระจกครับพี่น้อง โอ้โห ร้านขายกระจกดูฮะดูกระจกโอ้โหกระจก300
กระจก300
โอ้โห เหี้ยอะไรจะเยอะปานนั้น เอาละฮะชื่อเรายังไม่ขึ้น เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะฮะ นี่ผมยังเหลือเพชรอยู่ผมยังไม่ได้รับเลย 2,000 น่ะ ตอนแรกนึกว่าจะปิดหนักกว่านี้อีกนะเนี่ย โอเคครับ ล็อกการ์ดล็อก เอ้ยล็อกเลย
อัพ30เลย
ล็อกเลยช็อตนี้
เพราะว่าถ้าอัพเราจะได้ buff 3 สัปดาห์นะฮะ
ใช่ฮะ
เนี่ยได้อีโวยอมลาเอ้
เอ้ ย เกินใจหรือเกินไปเนี่ย โอ้โหเราต้องมาไล่อัพแบบนี้นะ ผมไม่มีปัญหาหรอกทำไปเรื่อยๆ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 มันจะดีกว่านะครับถ้าเอาการ์ดไปขายอะ แต่เอามาอัพอีเวนต์ก็ได้ครับเพราะว่าไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ถ้าให้พูดสั้นๆเลยก็คือขยะ ไอของพวกเนี้ยที่ได้มาเนี่ย สุดท้ายเราก็ต้องมานั่งไล่ขายทิ้งอีก
ไปเปิดร้าน
มา โอ้โหเหี้ย รู้สึกไงบ้างครับ 24,000 ฮะเฮ้ยเมียต้องลองทำดูไหมอ่ะ
อืม
เมียมีเพชรอยู่เท่าไหร่
7,000
หมดไปกับอีเวนต์เลยฮะเจวอใช่ไหมฮะ
<laughs>
หมดไปกับเจวอ แฟนผมมีแล้วนะ แต่เขาไม่ได้อัดคลิปเอาไว้ เต็มกราฟให้เลยดิโอ้โหไม่เต็มเว้ย <laughs> เอ้ยมีความสุข อัพ30เลยเหรอ
อืม
โอ้โหยังไม่ได้อะครับ เอาแบบการันตีไปเลยอะ เอาละครับบัฟ30มาแล้ว ไหนมันดูตรงไหนฮะอ๋อมีให้ดูนี่หว่า เป็นไงครับพี่น้อง
เนี่ย
ไหนฮะ เดี๋ยวผมขอใส่ก่อนแล้วกัน เอ้ยไอ้เหี้ย กดยังไงวะ
เลือกสล็อตมาสักช่องหนึ่งอะ
อ่ะใส่ให้กับตัวนี้แล้วกันอนุบิสหมดยุคแล้วล่ะ โอ้20 วัน เย็ดเข้ เอานี่ผมเพิ่งรู้เลยเนี่ย ว่า20 วัน เกินไป เอาละฮะเราจะมาเลือกจี้ที่ต้องใส่กันมันมีกลับเมืองปะ ไอเนี่ย ไม่มีเนาะ
ไม่มี
งั้นแสดงว่าผมเล่นเซตนี้ได้ แสดงว่าผมเล่นเซตนี้ได้เซตที่ผมใส่อยู่เนี่ย แล้ว buff เป็น buff อะไร
อันนี้ไงโล่ซูเปอร์ไง
ชาร์จโล่ ชาร์จโล่ใช้เอฟเฟกต์กระทบ
แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ผลกระทบ
เปลี่ยนจี้นี้ให้เป็นไทเทเนียม ใช่ไหมเมีย
อืม
ดูสิ พอดีจี้ผมเยอะเกินนะครับเลือกไม่ถูกเลยว่าจะใส่อะไรเนี่ยมีทุกจี้อ่ะ เมียดูดิเนี่ย นี่ก็มีเห็นป่ะแต่ไม่ได้อัดคลิปไว้ไงรู้เปล่าผมปิดเท่าไหร่ครับ 4,000 เองจี้เนี่ย ปิดน้อยอ่ะ
อืม
ได้อยู่ ผมมีตัดไงอันเนี้ยไม่ต้องห่วงมันมีตัดไง โอเคครับ หลังจากที่รีวิวนะผมปิดไป
เป๊ะเลย
24,000 24,000นะครับโอ้สวยนะเนี่ยโมเด็ม เอ้ยสวยอยู่สวยอยู่ ก็ยังไงถ้าทุกคนจะลองสุ่มก็ ขอให้พวกคุณโชคดีแล้วกัน มีเพชรเยอะขอให้หมดน้อย อย่าหมดเยอะเหมือนพวกผมเลยผมก็แค่ลองทำให้ดูนะฮะ ทำไงต่อ
ครับสำหรับวันนี้สวัสดีคร
สวัสัดีครับอย่าลืมมาติดตามช่องเราด้วยนะครับ
บ
ไม่ได้ลงนานมากแล้ววันนี้ผมลงให้แล้วนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ งับ งับงับ จุกรู